สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต สอง มีเขตพื้นที่บริการการศึกษา สี่ อำเภอประกอบด้วย อำเภอหนองฉาง อำเภอลานสัก อำเภอห้วยคต และอำเภอบ้านไร่ ปัจจุบันมีโรงเรียนในสังกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง โรงเรียน นักเรียน หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม คน มีโรงเรียนขนาดเล็ก แปดสิบสอง โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรแห่งความสุข สร้างคนดี มีสมรรถนะ มีคุณภาพ บริหารงานโดย ดอกเตอร์สวลักษณ์บุญจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต สอง สถานการณ์โรงเรียนขนาดเล็กในปัจจุบัน มีความซับซ้อน และมีหลายแง่มุมที่น่าสนใจ คุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก ยังเป็นประเด็นที่ถูกตั้งคำถามอย่างต่อเนื่อง จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งการบริหารจัดการ งบประมาณ และทรัพยากรที่มีจำกัด ถึงแม้โรงเรียนขนาดเล็กจะมีจุดอ่อนและมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ก็มีจุดแข็ง และโอกาสที่สามารถยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต สอง ได้กำหนดนโยบาย จิ๋วแต่แจ๋ว จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน โดยใช้รูปแบบโมเดล UTHAI to โฟร์ คิว Model เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ร่วมใจศึกษาและกำหนดนโยบาย เปิดใจรับฟัง แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อวางรากฐานนโยบาย สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนขนาดเล็ก สอง สร้างเครือข่ายการทำงาน ที่พร้อมจะสนับสนุนและเรียนรู้ซึ่งกันและกัน สาม ประสานใจร่วมปฏิบัติ ขับเคลื่อนนโยบายและแผนงานที่ได้ร่วมกันกำหนดไว้ สี่ ติดตามตัวชี้วัดและประเมินผล มีการนิเทศ ติดตาม ให้คำปรึกษา แนะนำ และเป็นพี่เลี้ยง ห้า ค้นพบเพื่อปรับปรุงและพัฒนา ถอดบทเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำไปสู่การปรับปรุงกระบวนการ เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพ นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพในสี่ด้าน ดังนี้ ด้านนักเรียน ด้านครู ด้านสถานศึกษา และด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาได้อย่างเป็นระบบและยั่งยืน ผลการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก ด้านวิชาการ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย และมีผลการประเมิน อาร์ ที และ เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ และผล โอเน็ต เฉลี่ยรวม สี่ รายวิชา ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สูงกว่าระดับเขตพื้นที่ ด้านบริหารงานบุคคล ครูทุกคนสามารถจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง สามารถใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านงบประมาณ ทุกโรงเรียนมีแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ด้านบริหารทั่วไป ทุกโรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครอบคลุมทุกคน โรงเรียนสะอาดและปลอดภัยทุกมิติ จากความมุ่งมั่น ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง ได้รับรางวัลที่เป็นความภาคภูมิใจ อันเกิดจากความร่วมมือ จากรูปแบบการบริหารจัดการ UTHAI to โฟร์ คิว Model ตามนโยบาย จิ๋วแต่แจ๋ว จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็ก ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิดที่ว่า จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน